สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ไม่ไหวค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะลีน่าอยากสวัสดี
ไหวค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาเมนวิน
ไหวค่ะ
โอ้ เมนวินใส่กางเกงในอยู่ด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ถอดเสื้อออกขอโทษนะจ๊ะฮ้อน
A sour cream onion. A sour cream onion.
Sour cream onion อ่ะ
Thank you. Thank you.
เด็กน้อยหิวข้าว
Thanks.
เพิ่งเข้าบ้านค่ะ เหนื่อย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 
Uh-oh.
เหนื่อยเหนื่อยก็ต้องมาทักสวัสดีทุกท่านก่อนค่ะ
There.
เดี๋ยวแม่ต่ายเอาน้ำให้ลูกก่อนนะจ๊ะ
Uh-oh. Hey, Mama.
เฮ้ยนี่นะ
Oi. Sure. Sure, Mama. Bättre. Så. Ska vi äta? Oh, ja.
Så. Nina vill ha den grön eller men vill ha den? Denสีไหน
Grön.
Den grön och Nina den vita.
Grön.
Vill du ha den? Okej. Så. Varsågod Melvin. โอ้ย
En röd bil. Se, ett Honda.
เพิ่งเข้ามาบ้านพี่น้อง ไปซื้อเขากับกงกับเขามาเนี่ย
Titta.
เอาไว้นั่นก่อน <laughs> สวัสดีเด้อจ้า
Ah.
อายกินรถลูก เดี๋ยวแม่ดื่มน้ำ
Ah.
พักนึกกะ
Mamma.
เอาเพื่อให้นมแม่แล้ว สิบแล้วจ้ะลูก เด็กหน่อยก็เห็นแม่เมื่อย แม่ก็เห็นเด็กหน่อยเมื่อย
My candy.
พากันช่วยกัน
No. Pocket.
แม่นวินโดนขูดหน้าตรงนี้จ้ะอยู่โรงเรียน ตรงนี้ นี่จานนี้ ตรงนี้เนาะ
Nene on.
อ๋อนี่นี่อุ่น
Nene bike, you're gonna bike. Nene, you on? Nene on.
อันนี้ก็อีก10 นาที6 โมงจ้ะเพราะว่าไปซื้อของอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะอีกห้างหนึงมันจะไปทางโรงเรียนเด็กน้อยนะจ้ะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอันใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะก็มันก็หนักแหละเพราะว่ามื้อนี้ storhandla ก็เป็นคือจังแบบว่าซื้อของหลายสำหรับเป็น storhandla แบบซื้อหลายๆจังซี่เนาะจ้ะ กะแบกเมื่อยแน่ เพราะว่าต้องแบกขึ้นบ้านน้ำเนาะจ้ะเนาะ ทั้งเนินทั้งสองชั้นจ้ะ
Mamma,
อืม อืม
hamburger.
Jaha.
Mamma,
จ้าลูก
sen
จ๋า
i dörren,
อืม
sen ostarna.
Sen ostarna. Mm. Har du saknat mamma då? หนูคิดถึงแม่ไหมลูก
Mm.
You miss me?
Mm.
No, mama miss you.
Och kicken.
Va?
Kicken. Gården.
Ja, tycker skolan. Mm.
Och titta.
อืมอีหล่า titta ท่านผู้ชมเด้อลูกอืมท่านผู้ชม titta på dig เปียกหมด <laughs> ก็ถอดถุงเท้าเลยเดี๋ยวแม่จะซักให้อืม
Mamma, titta.
อิหยังอะลูกแลปสติกบ่อีหล่าเอาแลปสติกแม่มาทาบ่ลูก
Och titta.
อืม <laughs> เดี๋ยวหนูจะไปกินน้ำก่อนพี่น้องหนูก็อยากมาขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เพิ่งเข้ามาบ้านจ้ากับลูกๆของก็ยังบ่ทันได้เก็บขึ้น ได้ผักมาอยู่จ้าหนูนั่งอยู่ด้านหลังนี่แหละเพราะว่าถ้าหนูว่างอยู่นั่นเด็กน้อยก็จะเริ่มมันกวนกับเขาได้ผักมาเนาะจ้ะเนาะได้ไข่มานำจ้ะ
Hey!
ได้มะเขือเทศ
Det här mamma
มะเขือเทศเนาะจ้ะ
Gratis!
อ๋อหนูซื้อมาในโลนึงจ้ะเนี่ยนี่
Man är gratis!
อืม Tomater ลูก tomater
Maten.
อืมส่วนอันนี้น้ำเด็กน้อยก็กินกลางทางหมดแล้วก็จะ
Juice.
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้กิน
Här kommer.
ซื้อกาแฟให้เจ้าของเพราะกาแฟหมดแล้วเพราะว่าหนูต้องซื้อมาไว้เพื่อต้มไปกินอยู่โรงเรียนเนาะจ้ะอันนี้
Jaha.
Varsågod sitt Melvin อันนี้ราบิโยรีเป็นยังสี่เนาะจ้ะเมลวินเขามักกินอันนี้ราบิโยรีจะมีเนื้อบดข้างในในนี่จ้ะในพาสต้านี่แหละส่วนเป็นอย่างคือว่าต้องไปกินโรงเรียนเขาเอาอยู่ที่โรงเรียนเขาเอา skåp เขาเอา
Jaha.
Vänta lite ลูกเดี๋ยว mamma ทำให้ Mamma pratar först. Lyssna. Mamma pratar först. Vi måste ta det lugnt. Take it easy. ใจเย็นๆลูก Take it easy. Varsågod sitt. Ta det lugnt Melvin.
Ah.
Ta det lugnt.
มาออยแม่ละ
Ingen Pringles.
หนูแม่มาสุดท้ายลุง ที่โรงอยู่ที่โรงเรียนแม่ตายที่โรงเรียนหนูน่ะเขาเอาตู้ออกหมดแล้วจ้ะเพราะว่า เขาจะเอาตู้นั่นไปให้ นัก เขาจะเอาตู้นั่นไปให้นักศึกษาแบบ รุ่นวัยรุ่นน่ะหนูบ่รู้ว่าเขาเรียกหยังรุ่นม.1ม.2อหย่างจังซี่น่ะเขาจะเอา ย้ายอันนั้นออกเนาะจ้ะเนาะแล้วเขาก็จะทำความสะอาดแถวตรงที่มันมีตู้นั่น โอ้ย โอ้ย <laughs> นัก ซื้อน้ำผสมอะคือจังน้ำหวานนี่แหละแต่ น้ำอันนี้จะบ่มีน้ำตาลเลยเด้อจ้ะไม่มีน้ำตาลนี่เนาะจ้ะจะเป็นรสชาติ ส้มเนาะคือจัง ส้มเขียวหวานบ้านเฮาแล้วก็เป็นคักตุสแอปเปิลนี่เด็กน้อยเขาชอบอันสีเขียวนี่นี่อร่อย ไม่มีน้ำตาลค่ะ
Här.
อ๋อแม่วินคำวีซะแม่วินคำวีซะท่านผู้ชม ว่ามาซื้ออะไร
Här
Där, du kan visa. Du kan komma upp.
Ringen.
Du kan komma upp. ขึ้นมาก่อนลูก Nu kan du visa แม่วินเขาอยากโชว์ว่าซื้อแม่ซื้อหยังให้เอาไปกินเสาร์อาทิตย์จ้ะ
Ringen.
อ๋อ Pringles. Vad står det där då?
Ringen.
Vad står här?
Skruva ringan.
Duktigt! Skruva och ringa. Men min an
Skruva ringan.
โอเคเดี๋ยวแม่จะเอาไข่เก็บแล้ว
Äta skruva ringan.
อ๋อ Ska vi säga hej då till ท่านผู้ชม
Hej då! Hej då!
Hej då จ้าแม่ตายไปแล้วหนูจะได้เก็บของแล้วเนาะจ้ะเนาะหนูแค่มาบอกท่านผู้ชมว่าเพิ่งมาถึงบ้านแล้วจ้ะเด้อโอเคเนาะค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า <laughs> แม่วิ่งกดดินี่ใส่แม่ต้องอ้อมนะแม่อ้อม <laughs> อ้อมก่อนพี่น้องอ้อมก่อน
Hej då!
Hej då Hej då จ้าบ๊ายบายแม่ลีนะบ๊ายบาย
Hej då! Bye bye!
บ๊ายบา
Bye bye!
ย